สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอดัมซิ่งดินวลครับผม วันนี้อยู่กับทีมงานเศรษฐี11ครับ เท <laughs> ดินนะพี่น้องนะ
ใช่จริงเหรอ
ทำทางครับเนี่ย เอาดินมาทำทางครับ ซ่อมแซมถนนนะพี่น้อง ดูครับ
เนี่ยถ้าเป็นพี่จักรพี่เปิ้ลใส่กูแล้วสิ
<laughs> ไปแล้วครับ อันนี้ ปุลึบขับนะพี่น้องนะปุลึบขับเสียลึบ
เสร็จแล้ว
นี่ครับ
เริ่มต้นตามสิ่งขับนะ
นี้เอาดินมาเทก่อนนะพี่น้องนะ
น้องนะ
เพราะว่ามันน้ำมันโซะครับ แล้วค่อยเอาลูกรังมาเททีหลังครับเนี่ย ค่อยเอาลูกรังมาตาดข้างบน ดูครับเท่าแก
โอ้ ย
บอกเองเลยครับ
โอ้ย ติดไป
สายจวด นี่เท่าแก่โบกเองนะครับเนี่ย
ใจทุกนั้นมันโหยหาด้วยอารี ยังเทิดทูนบิดาด้วยอาลัย
ครับ
หลายสิบปีที่พ่อ ต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูดูแลช่วยแก้ไข
โอ้ติดกระบะ
พ่อมานะและแผ่
นี่รถไถ
ไม่มีค่า
อีสกิ NT 554นะพี่น้อง
ที่เจ้า
ดันครับนี่
แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น
นี่ดินสวยมากเลยครับนี่
เมื่อ
อ่ะยังไม่สต็อปอีก
ดูครับ
แต่ดวงตาพ่อ ความทรงจำงดงามยาม
ดูนะพี่น้องนี่รถไถเขาดัน เกลี่ยทางก่อนทำนี่แล้วก็
พ่อยังเมตตารัก
เทดินราด
ต่อเอื้อม นำความดีเมตตาช่วยการุณ
อันนี้มีงานศพนะพี่น้องนะใกล้งานศพ
คอยเจือจุน สวรรค์ นิรันดร์
<laughs> ดูครับ อันนี้รถ
ขอบคุณ
นี่เป็นรถ ผู้ใหญ่พงศถีนะพี่น้องนะ ลูกขับครับเนี่ย ลูกผู้ใหญ่ขับครับ นี่ดันเกลี่ยทางกันนะพี่น้องนะ อันนี้ใส่ใบพานเฉียงครับนี่ หันเฉียงออกข้างครับ ดันเกลี่ยทางก่อนครับนี่เกลี่ยกว้างครับพี่น้องนะ ได้ตามปริมาณที่เขากำหนดนะพี่น้อง
แสดงความขอบคุณเป็นเจ้าภาพของคุณมั่น ร่วมพระบรมศพข้าเจ้าข้า
แดดร้อนนะพี่น้อง
การ
ก็ไม่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ ก็ไม่ค่อยสบายนะพี่น้อง
มีความดีที่ประเทศประเทศประเทศในนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
ก็รอชมครับ นะพี่น้องนะ ชมกันต่อครับพี่น้องดูครับ รถไถ อิสกิ พันเกลี่ยทางนะพี่น้อง รถดำยังไม่มาเลยครับ วิ่งไปเอาดินนะรถดำ
โอ้ยลำบากรถ
ชมกันยาวๆครับคลิปนี้นะพี่น้องนะ
เห็นไปเลย
ดูครับ โอ้โหขึ้นกองดิน โหดจัดเลยครับ ดูครับพานใส่พานเคียงนะพี่น้องนะ โอ้ ดูครับ
ดีแล้วมัน หนทางเนาะดิเนาะ ดินคือดีแต่ว่า
ครับดินสวยนะพี่น้องนะดินสวยครับ เดี๋ยวก็รอชมนะพี่น้องนะ รถดำมาแล้วนะพี่น้องนะอันนี้น่าออกอันนี้คันนี้ออกมาคันใหม่ครับนี่ รถบ้านเนาะไม่งามครับ ดูครับ ฮีโน่ นี่กำลังถอดไอ้นั่นออกครับของตัวที่ ทำพานเชียงนะพี่น้องนะ ครับก็สวยครับคันนี้ ก็รอชมกันนะพี่น้องนะ ชมกันต่อครับพี่น้องนะดูครับ รถ ไถ ที่ดันต่อแล้วนะครับดูครับเสียเบียร์นะพี่น้องนะเสียเบียร์ท่อแฝดคู่ครับนี่ PC คันนี้ NT54 นะพี่น้องนะดูครับ ลั่นนะพี่น้องนะ โอ้มัน ชมกันยาวๆครับ นานๆได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะพี่น้อง อันนี้ก็เขาซ่อมแซมถนนนะพี่น้องนะ เอาดินมาซ่อมแซมถนน เสียเบียร์ลูกผู้ใหญ่โลมนะพี่น้องนะ ดูครับ ลูกผู้ใหญ่บ้านโคกเศรษฐีครับเนี่ย อันนี้ก็ มาเททำทางอยู่บ้านสี่เหลี่ยมนะพี่น้อง สี่เหลี่ยมตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนี่ย นั่นเห็นบอกว่า control หักไม่รู้ไปเชื่อมมายังนะพี่น้องนะ control ผ่านหน้าครับ หรือว่าเอาของอะไรมาใส่นะพี่น้อง นี่ครับไปชมกันต่อ รอดูครับว่าจะฮีโน่คันนั้นมาหรือว่า ครับมาแล้วครับ อาจจะย้อนแสงนะพี่น้องนะเพราะว่า มีมา2คันครับ คันหลังเป็นรถร็อกกี้ ดูครับ สวยนะพี่น้องนะคันนี้ดูครับ นี่ราดเลยครับพี่น้อง นี่จะให้ราดเลยครับนี่คันนี้ เนี่ยจะ 8G 8J นะ ดูครับฮีโน่ ราดเลยครับราดยาวครับ นี่ครับคันใหม่ มาวิ่งกับ ทีมงานเศรษฐี11ครับคันนี้ รถเสียยะ รถเสียยะกลับรถตอนนั้นเลยครับนะ เดี๋ยวชมกันต่อครับพี่น้องนะรถดูครับดูเสียเบียร์ดันนะพี่น้องนะ ดันโหดขนาดไหนครับ ทำทางหลายเส้นนะพี่น้องนะ โอ้คันนี้มันอาจจะย้อนแสงนะพี่น้อง บะคันเกียร์ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องไอ้น้ำซิ่งดินด่วนครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ